สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ นกจับกุ้งได้ป้อนลูก กุ้งเคฟนะ ดูดูดูจิกกันใหญ่เลย นั่นนั่นกุ้งเคฟ โอ้ตัวใหญ่ด้วย เห็นไหมคะนั่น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  ทั้งพ่อทั้งแม่ จิกกุ้งเคฟป้อนกันใหญ่เลย โอ้น่ารักมากอะ กุ้งเคฟนะคะ น่ารักน่ารัก คอกใหม่นะคะเนี่ย นั่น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  ลากกุ้งให้ลูกกิน โอ้ภาพอบอุ่นน่ารักมากเลยค่ะ จับกุ้งได้ จิกกุ้งป้อนลูก กุ้งตัวใหญ่ซะด้วยดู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 จิก นั่นนั่นหลุดแล้วกุ้งหลุดเอ้าแม่จิก นั่นนั่นนั่น โอ้น่ารัก <coughs> เกิดได้4 วัน <coughs> 4 วันได้แล้วนะ แม่ว่ายน้ำ <coughs> ขออภัยนะคะเสียง เป็นหวัด <coughs> น่ารัก ร้องเจี๊ยบจับเจี๊ยบจับโอ้แม่แม่ดำน้ำ แม่ดำน้ำหากุ้งอีกมั้ง แม่ดำน้ำเนี่ย พ่อกับแม่ดำน้ำ พ่อคาบอะไรมาแล้ว พ่อคาบกุ้งมาอีกแล้วมั้งเนี่ย เนี่ย หรืออะไร หรือปลา โอ้ ปลาตัวเล็ก ขอบคุณมากๆ นะคะ ที่มารับชมให้กำลังใจ ขอทุกท่านสุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ ค่ะ